ก็สวัสดีชาว Pixel NFT ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ ก็เมื่อประมาณตีหนึ่งของไทยนะครับ ตัวเกม Pixel มีมินิอัปเดตนะครับจากทาง dev นะ ก็ตอนนี้ เป็นมินิอัปเดตที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นมินิอัปเดตอย่างเดียวเข้ามาด้วยนะครับ อ่า ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องราคา coin นั่นเองนะครับ ตอนนี้ ที่ผมอัดคลิปก็จะเป็นประมาณตีสองครึ่งนะ ก็ราคา coin มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ โดยทีม dev นะ ก็คือตอนนี้นะราคา coin นะครับ ห้าแสน coin จะอยู่ที่ สามสิบ พิกเซลนะ หรือตีเป็นเงินก็จะประมาณ สามสิบเอ็ด บาทนะครับ โดยประมาณนะ ถ้าเทียบกับราคาพิกเซลนะ ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เอ็ม นะครับ ห้าสิบหก พิกเซลเท่านั้นนะครับ หรือก็คือประมาณ ห้าสิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ สี่ เอ็ม นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า พิกเซล หรือประมาณ สองร้อย บาทนะครับ เพราะ rate ปัจจุบันตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สาม บาทต่อ หนึ่ง พิกเซลนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับใครที่ซื้อ coin รีบอร์ดนะ ผมก็จะมา คิด ค่าเฉลี่ยให้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่า หนึ่ง พิกเซลเนี่ยควรไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ หนึ่ง พิกเซลนะ ไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย coin นะครับ ต่อ หนึ่ง พิกเซลนั่นเองนะ ก็ถ้าเกินนี้ก็อาจจะขาดทุนนะ แต่ถ้าเพื่อนๆเอา Energy ไป burn แล้วได้ coin มาเสริมด้วยก็อาจจะได้เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้สำหรับราคา coin นะ ก็คือถูกกว่าในในกลุ่มนะครับ ตอนนี้ในกลุ่มก็ขายกันอยู่ M ละร้อยนะ แต่ในในเกมตอนนี้คือ M ละประมาณ ห้าสิบแปด บาท ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็ต้องดูผู้เล่นอีกทีนะครับ ว่าในกลุ่มจะเป็นยังไงนะ ก็พ่อค้าหลายๆคนน่าจะเจ็บกันละนาวนะครับ ก็เอาใจช่วยนะ ก็ ก็แนะนำว่าให้อุดหนุนกันเยอะๆนะครับสำหรับ coin ในเกมเนาะ เงินพิกเซลจะได้หมุนกลับเข้ามาใน ในเกมนะครับ อ่า แล้วก็ จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Creator Code นะ เพื่อนๆสามารถใช้โค้ด เอ็ม อาร์ เก้า เอ็กซ์ นะครับ เพื่อรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นโค้ดของทางช่องนั่นเองนะ ก็ตอนนี้ช่องเราก็มีโค้ดแล้วนะครับ ใช้กันเยอะๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตนะครับที่มีเข้ามานะ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่หา land ตัดไม้นะครับ ผมก็จะมี land ให้ใช้งานนะครับ ก็คือ land สามสามเก้าเก้า ตัวนี้นั่นเองนะ ก็จะมีไม้สองกับไม้สามให้ใช้งานนะครับ อ่า อย่างละสิบแปดต้นนะ แล้วก็แปลงปลูกอีกสี่สิบแปลงนะครับ ก็มีเพื่อนๆใช้งานกันอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนนะ ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนกันมาใช้ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากใช้ land นี้นะครับ ก็กดคำว่าดูเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ หรือคำว่า เอ่อ description นั่นเองนะ ก็จะมี Discord อยู่นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ เข้าไปใน Discord แล้วก็ไปห้อง Wallet Drop นะครับ ผมสร้างห้องไว้ให้แล้ว ก็เอาเลขกระเป๋าไปแจ้งไว้ในนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของอัปเดตวันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ